ไปถึงก็แต่งหน้าทำผมกันก่อนเลยครับ ให้ดูบรรยากาศในห้องแต่งตัวแต่งหน้าดาราเยอะมากครับ มาแต่งกันที่นี่นะฮะ จากนั้นก็ไปเปลี่ยนชุดครับ เสร็จแล้วก็มาใส่สูทผูกไทดูความเรียบร้อยของชุดของเรา แต่งเสร็จยังพอมีเวลาอยู่ครับก่อนงานเริ่มก็เลยออกมาถ่ายรูปกันหน่อย ไม่ถนัดเลยงานที่ต้องทำเป็นหล่อ
เพราะตัวจริง
เพราะตัว
ไม่ต้องเก๊กอยู่แล้วใช่ไหม
ไม่ถนัดเลยจริงๆ งานที่ต้องเก๊กหล่อเนี่ย เอาละครับถึงเวลาเดินเข้างานกันแล้วครับ วันนี้ผมมีรุ้น 2 รางวัลนะครับก็คือรายการ Hard Talk แล้วก็รายการข่าวยอดเยี่ยมนะครับแม้ว่าสุดท้ายจะพลาดไปหมดนะครับแต่มีชื่อเข้าชิงแค่นี้ผมก็ดีใจมากแล้วครับมีภาพบรรยากาศในงานบางส่วนมาฝากกันด้วยครับพิธีกรตอนเริ่มเป็นพี่แฟรงก์กับพี่อุ้มและเปลี่ยนมาเป็นพี่ป๋อมแปมกับพี่โอปอครับสนุกมากตลกมากครับสองคนนี้ยินดีกับพี่โอ๊ตด้วยครับกับรางวัลของละครดอกหญ้าป่าคอนกรีตและยินดีกับพี่อุ๋ยและมิ้นด้วยไทยรัฐนิวส์โชว์ได้รางวัลนะส่วนตอนนี้ครับมีเพลงประกอบละครยอดเยี่ยมจากน้องวีวิโอเลตมาฝากกันครับ
ฉันข้ามเวลาเพื่อมาพบเธอข้ามเวลาเพื่อวันรักกันข้ามคืนวันที่ดีแต่ความหนาวมาเพื่อเธอ
วันนี้มาแนวเรียบร้อยนิดนึงนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
แต่ถ้ามีเพลงตึงโป๊ะเราก็พร้อมเต้นเหมือนกัน
ใช่แล้วค่ะ
เอาล่ะ
ส่วนพี่นุ้ยกับน้องแจ็คกี้เอามาเรียกเสียงฮาครับนี่คือบรรยากาศโดยรวมของงานนาฏราชครั้งที่ 15 นะครับดีใจกับทุกๆรางวัลด้วยนะครับแล้วก็ดีใจที่ได้เจอทุกคนด้วยครับ